พระวัดบางหญ้าเห็นพระพุทธรูปโบราณองค์โปรดถูกขโมยไปตอนเช้ามืดก็แทบหัวใจวาย สิ่งที่เหลืออยู่คือรอยเท้าแมวประหลาดที่เปื้อนฝุ่นดินเต็มพื้นวัด มันเชื่อว่าเจ้าส้มแมวส้มลายสลิดประจำวัดนี่แหละคือคนร้าย ทาสแมวอย่างเจ้าอาวาสก็เสียใจมาก ส้มเป็นแมวธรรมดาธรรมดา ใครจะไปคิดว่ามันจะขโมยของได้ รอยเท้าลึกลับนำพาภิกษุและชาวบ้านไปยังป่ารกหลังวัด ด้วยความสิ้นหวังพวกเขาพกกล้องส่องทางไกลไปด้วย ทันใดนั้นเองส้มก็ปรากฏตัวขึ้น มันส่งเสียงร้องแปลกๆ ชี้ไปยังพุ่มไม้หนาทึบ ที่นั่นเองภาพก็ปรากฏแก่สายตา พระพุทธรูปองค์นั้นกำลังถูกฉลอลงจากต้นไม้สูงโดยกลุ่มหัวขโมย เจ้าส้มกระโดดเข้าใส่กลุ่มโจรอย่างไม่กลัวตาย ข่วนกัดกระโดดไปมาจนพวกมันตกใจเสียศูนย์ เท่านั้นยังไม่พอ ส้มยังร้องเรียกฝูงผึ้งจากรังใกล้เคียงมาช่วยรุมต่อยโจร พวกโจรตกใจสุดขีดหนีเอาตัวรอดกันไปคนละทิศคนละทาง ทิ้งพระพุทธรูปไว้เบื้องหลัง พระวัดบางหญ้าเห็นดังนั้นก็อัศจรรย์ใจยิ่งนัก เจ้าส้มไม่ใช่แมวขโมย แต่มันคือฮีโร่ผู้พิทักษ์ เรื่องราวของส้มแพร่สะพัดไปทั่ววัด ชาวบ้านแห่กันมาทำบุญและมอบขนมอร่อยๆให้มัน ความลับของแมววัดธรรมดาที่แท้จริงนั้น พลังเหนือธรรมชาติของมันได้ช่วยปกป้องสมบัติของชาติและวัดไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ